วันนี้ผมจะมาทำคลิป The Letter จดหมายรัก หมูว่าไข่ตันผ่อพ่องนะครับ เปิ้นทำฉายต่อปี 2547 นะครับ เพราะว่ายุค 90 นะนั่งผ่อกันนะครับ น้ำหูน้ำตาแตกหมดแล้ว ทีนี้เนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ย ผมจะทำคลิปด้วยมือแล้ว The Letter จดหมายรักเนี่ย หนุ่มอรรถพลมาก่อน หนุ่มอรรถพลกับแอน ทองประสมเนาะ มาถ่ายด้วยกัน ไปเปิดผ่อเนอะ The Letter จดหมายรักเนี่ย ที่
สวยเนอะ เลยเนี่ย
นี่เนี่ย สุดท้ายเลยเนี่ย มันจะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งที่เปิ้นทำเอาไว้ในหนังนะครับเนาะ เปิ้นน่ะถ่ายทำที่ดอยอ่างขางนะครับ ดอยอ่างขาง วันเนี้ยผมจะเข้า วันนี้วันที่ 28 มกราคม 2566 ผมจะเข้าไปหาต้นไม้ต้นนั้นว่าต้นไม้ต้นนั้นมันอยู่ตรงไหน ต้นไม้รัก The Letter วันนี้ TKD ครับ ต้อม กระชายดำจัดให้ ไป เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปตามหาต้นไม้รัก The Letter นะ ปี๋หยังบ่ฮู้เนอะ ตี้จะไปผ่อ ในแปลงผัก โรงเรือนแปลงผักมอ
ที่อยู่ตรงข้ามกับสวนบ๊วย
อยู่ตรงข้ามกับสวนบ๊วย จ๋ำไม่เคยผ่อก่อ The Letter จดหมายรักอะ
เคยค่ะ เปิ้นมาถ่ายที่นี่
อันน่ะ <laughs> ไห้กั๋นระเบิดระบือมาก่อ โอ้ น้ำตาท่วมจอ เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปเซาะหาต้นนั้นนะครับ
ไปเนอะ เลยเนี่ย
นะครับเนอะ นะครับ ตี้เป๋นน้ำไห้น้ำฮ้องกั๋นปี๋หยังอะ น่าจะประมาณปี๋ 4 ป๋ายนะครับ 2547 2548 น่าจะประมาณนั้นเนอะ อันนี้หนุ่มนะครับเนาะ หนุ่มแอน ทองประสมสักอย่างเนี่ย เปิ้นแสดงด้วยกั๋นนะครับเนาะ เปิ้นจื้อ The Letter จดหมายรักนะครับเนาะ เดี๋ยวไปดูต้นไม้ต้นนั้นนะครับ มีตังไหนเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะไปซอกหื้อปะ ต้นไม้เบื้องหน้าของท่านนะครับ ใผตี้เกยผ่อหนังเรื่องนี้นะครับ The Letter จดหมายรักจะฮู้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ เป๋นต้นไม้ประกอบสร้างภาพยนตร์ตั้งแต่ปี๋ 2547 นะครับ ถ่ายทำอยู่ที่ดอยอ่างขาง หนุ่มอะหยังก่อ หำรอบ หนุ่มอะหยังก่อ
หนุ่มอรรถพร ภีมากร
กับแอน ทองประสม แม่ไปเปิดดูเนอะใน YouTube The Letter จดหมายรัก แล้วก็หลังจากตี้เปิ้นทำการถ่ายหนังเสร็จไปตี้เรียบร้อยนะครับ เปิ้นก็ยกต้นไม้ต้นเนี้ยตี้เป๋นต้นตี้บอกว่าปลูกหื้อลูกเนี่ยนะครับเนาะ เปิ้นยกไว้อยู่ที่ดอยอ่างขาง วันนี้ครับ ต้อม กระชายดำเดินทางมา เพื่อมาถ่ายหื้อดูว่าต้นไม้ต้นนี้มันมีอยู่จริง และที่สำคัญนะครับ ผมก็จะเอาต้นไม้ The Letter เป็นสักขีพยานที่จะบอกว่า ผมรักเลดี้อู๊ด <laughs> ผมรักเลดี้อูด
รักอะไรนะ
รักเลดี้อูดนี่ครับ
อ๋อ
ผมรักเลดี้อูดสุดหัวใจของผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปเอา วันนี้เนาะวันนี้มีโอกาสวัน
อาจารย์เฉลิมชัยด้วยเหรอ
นี้มีโอกาสลูกพี่ผม
เหรอ
<laughs> อาจารย์เฉลิมชัยลูกพี่ผม วันนี้นะครับวันนี้มีโอกาสเจอนักท่องเที่ยวจาก พี่
พิษณุโลกค่ะ
บ้านไหนพี่
อยู่อำเภอบางระกำ
อยู่บางระกำเพราะว่าพี่ซูโร่ผมก็มีเจ้าหมูเจ้าฝูงเยอะอยู่ครับขี่เอนดูโร
อ๋อ
ครับประมาณนี้วันนี้ได้มีโอกาสเดินตามต้อมกับชายดำเนาะ เดินดุมๆมาว่าไอ้ต้อมมันเดินมาทำไม
เสียงดังฟังชัด
นี่ครับ
งงเลย
The Letter ไปอู้ให้ลูกฟังกันได้นะครับเนอะแต่ลูกนี่ต้องอายุ30ขึ้นเนอะ
เขาไม่ขึ้นแล้วนะเขาไปก็อยู่แค่นี้เนาะ
ใช่ครับแค่นี้ครับมันเป็นอย่างที่สลับคนยุค90นะครับยุค90
นั่น
มัน
ขึ้นช่ายนะ
นี่ครับ
ตัวกิ่งน่าจะเป็นต้นไม้จริง
แต่ลำต้นนี่คือโฟม
แต่ละ
เวลามันอยู่ในหนังครับ ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ต้อมกับชายดำก็ได้มาทายแล้วนะครับ The Letter จดหมายรัก นี่ครับผม เพราะต้นไม้ต้นนี้ที่ทำให้เลดี้อุดมีน้ำตาหลั่งไหล ทุกๆครั้งที่นั่งดูหนังเรื่องนี้ให้แตกให้แตนเรื่องอย่างก็ The Letter จดหมายรักมันก็ต้นไม้ต้นนี้มันก็ที่ซ่อหากันนะมันก็
ต้น
เนี่ยมันก็ ปูขึ้นกัน สุดท้าย ชาสุดท้ายเนี่ยคือลูกบ่าวมากอดหรือเปล่า
จำไม่ได้แล้ว
เนาะ แต่ห่วงอย่างเดียวคือเลดี้อุดให้ ขนาด สมัย The Letter ออกนี่ก็ต้อมกับชายดำก่อฮักเลดี้อุดแล้วเนอะ I love you I love you ผมรักเลดี้อุดครับวันนี้ปาเลดี้อุดมาพอต้น The Letter แล้วได้เห็นแล้ว นี่ครับโทรบอกเราว่าไข่ฟังไงเตื่อ <laughs> ฟังไงเตื่อผมยังบอกป้าเตื่อวันนี้มาป้าแล้วครับ ต้นไม้ในหนังเรื่องจดหมายรักครับ The Letter ปะ จะไปบอกรักเธอเดี๋ยวเพราะว่าต้อมกับชายดำจะไปบอกรักเลดี้อุดที่ต่อไปที่ไหน
โอ้พอแล้ว
ไปไหนเฮียไปลาวก่อนไปลาวก่อน
ไป
โอ้ซื้อรถนะเอารถนะ เทียบลาวเตรียมป้ากันเร็วๆนี้เก็บตังค์ก่อน เนาะ